ทุกคนผมขอบคุณมากนะที่มาเชียร์ทีมของเรานะครับเป็นเกียรติมากๆนะครับ เป็นเกียรติมากๆที่ ที่ได้เป็น ประธานสโมสรแล้วก็มีแฟนบอลแบบทุกคนนะครับขอบคุณมากๆในวันที่มันแย่มากๆทีมไม่มีทางจะรอดเลยถ้าไม่มี แฟนบอลแบบพวกเราทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมากจะจดจำไว้ในใจนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ
พี่โน่ขอลายเส้นก่อน พี่โน่ขอลายเส้นก่อนขอลายเส้นหน่อยพี่โน่ พี่โน่ พี่โน่
ทุกคนผมขอบคุณมากนะที่มาเชียร์ทีมของเรานะครับเป็นเกียรติมากๆนะครับ เป็นเกียรติมากๆที่ ที่ได้เป็น ประธานสโมสรแล้วก็มีแฟนบอลแบบทุกคนนะครับขอบคุณมากๆในวันที่มันแย่มากๆทีมไม่มีทางจะรอดเลยถ้าไม่มี แฟนบอลแบบพวกเราทุกคนนะครับ ผมขอบคุณมากจะจดจำไว้ในใจนะครับขอบคุณทุกคนมากนะครับ บ๊ายบาย
พี่โน่ พี่โน่ด้วย
โอ๊ย โอ๊ย แล้วไม่ ยังมึงปิดยัง เขาเขาเซ็นคนอื่น
อ่ะพี่บอกว่าจะบอก ใจเร็วตาย ขออนุญาตนะครับระวังรถถอยนะครับขอโทษนะครับ ขอโทษนะครับระวังรถถอย